สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นเรื่องฟุตบอล พาลเมอร์งง ทรัมป์ไม่ลงจากเวทีตอนฉลองแชมป์ โคล พาลเมอร์ มิดฟิลด์ตัวเด่นของเชลซี ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่ารู้สึกงงเล็กน้อย ที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ไม่ยอมลงจากเวทีในช่วงที่ทีมของเขากำลังฉลองแชมป์ ทรัมป์เข้าชมเกมนี้ในฐานะเจ้าภาพการแข่งขัน ซึ่งหลังเกมก็ร่วมทักทายทีมงานของเชลซีและเปแอสเชรวมถึงพิธีมอบรางวัลตามธรรมเนียม แต่จุดที่สร้างความประหลาดใจก็คือ ขณะที่นักเตะเชลซีกำลังชูถ้วยโทรฟี่กันอย่างยิ่งใหญ่ ทรัมป์กลับยังยืนอยู่บนเวที ทั้งที่ตามปกติแล้ว บุคคลภายนอกทีมมักจะเดินลงไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้การฉลองแชมป์เป็นของทีมอย่างแท้จริง พาลเมอร์เผยว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นเวทีด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่ตอนเราชูถ้วย ผมเลยสับสนนิดหน่อย มีรายงานว่าก่อนจะมีการชูถ้วย รีซ เจมส์และโรเบิร์ต ซานเซสสองนักเตะของเชลซีได้แจ้งกับทรัมป์ว่าเขาควรลงจากเวที แต่ทรัมป์ตอบกลับว่าเขาจะฉลองแชมป์กับนักเตะเชลซีด้วย จนสุดท้ายบรรดาแข้งสิงห์บลูก็เลือกที่จะปล่อยเลยตามเลย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ